ภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์อย่างอโยธยามหาละลวยนะคะ ที่ล่าสุดค่ะพระนางอย่างเจมส์จิรายุและก็โบว์เมลดาเนี่ยได้ออกมาชวนแฟนๆค่ะ มาทำ challenge ใน TikTok กันลุ้นของรางวัลเพียบเลยค่ะ ใกล้จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เต็มทีแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์โรแมนติกแอคชั่นความรักสายมู เรื่องอโยธยามหาละลวยค่ะ ที่มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สอง ธันวาคมนี้ แต่ก่อนจะเข้าฉายนะคะสองพระนางอย่างเจมส์จิรายุ และก็โบเมลดา ก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนมาทำ challenge เป่าคาถามหาละลวย ลงในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ พร้อมลุ้นของรางวัลมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวอย่างจากเจมส์จิแล้วก็โบเมลดามาให้ดูกันก่อนด้วยค่ะ
อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
โอมมหาระรวยเป่ามนต์ใส่เธอให้เธอมาหลงฉัน
อยากเชิญชวนชาว TikTok ทุกคนนะครับผมมาร่วมเล่นอโยธยามหาละลวย Challenge
ใช่ค่ะ ลุ้นรับรางวัลด้วยนะคะ แล้วเจอกับพวกเรานะคะ ในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
มาร่วมสนุกชิงเสื้อยืด ยี่สิบห้า รางวัลนะคะ และตั๋วชมภาพยนตร์อโยธยามหาละลวย ในเครือเมเจอร์กรุ๊ปอีก ยี่สิบห้า รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ รางวัลเลยค่ะ กติกาง่ายมาก ๆ เลยนะคะทุกคน แค่กดติดตามโมโนฟิล์มในแอป TikTok นะคะ แล้วก็เข้าไปร่วม duet พร้อมกับ แฮชแท็กอโยธยามหาละลวย Challenge ค่ะ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม ติดตามประกาศผลรางวัล ผู้ที่มียอดไลค์สูงสุด ยี่สิบห้า รางวัลค่ะ แล้วก็ผู้ที่ถ่ายโดนใจทีมนักแสดงอีก ยี่สิบห้า รางวัลนะคะ ซึ่งจะประกาศรายชื่อผู้ชนะทางเพจ Facebook ของโมโนฟิล์มในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ค่ะ สงสัยต้องรีบไป duet กับเจมส์จิรายุซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้หลงแล้วครับ หลงคุณโบ
นี่ไงเห็นไหมสวยหล่อทั้งคู่เลยยังไงดี
ครับ ต้องไปร่วมสนุกกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ